ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กันยาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนเทคโนโลยีดิจิทัล มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมจินดามณีชั้น 8 อาคารสำนักงานอธิการบดี โดยมีผู้เข้าร่วมการประชุม 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาการจัดทำประกาศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่อง AI University TRU for AI มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การพิจารณาโครงการพัฒนาหลักสูตรและสื่อการเรียนเข้าสู่ AI Lifelong Learning Platform TRU Gen Next Academy เพื่อการบริการวิชาการ การจัดหารายได้ของมหาวิทยาลัย การคิดภาระงานหรือค่าตอบแทนสำหรับผู้พัฒนา การจัดเก็บรายได้และการออกใบเสร็จ การพิจารณาในโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อเป็น Smart People ด้วย Agent AI การพิจารณาแนวทางในการ transform องค์กรสู่ Smart University การพิจารณาบทบาทภาระหน้าที่ของคณะกรรมการข้อมูลมหาวิทยาลัย เพื่อการ transform องค์กรสู่ Smart University และความสอดคล้องกับมาตรฐานรัฐบาลดิจิทัล ว่าด้วยแนวทางในการเปิดเผยข้อมูลภาครัฐ ในรูปแบบดิจิทัลต่อสาธารณะ เวอร์ชั่น 2 และประกาศมาตรฐานสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน